กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ศูนย์การปฏิบัติที่ 1 พันเอกกิติศักดิ์ดวงกลาง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรฝ่ายทหาร เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการขยายผล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ศูนย์การเรียนรู้ปราชญ์เพื่อความมั่นคง สวนริมทุ่ง ของนายพัฒนศักดิ์กาลบดี พื้นที่ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร จัดโครงการชุมชนสัมพันธ์ ขุนด่านประจำปี 2565 งวดที่ 2 จำนวน 2 ครั้ง ในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้หมู่ 2 ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และการขยายพันธุ์พืช พร้อมศึกษาดูงานในพื้นที่ และศูนย์เรียนรู้หมู่ 1 ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ฝึกอาชีพ ให้องค์ความรู้การทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า ศูนย์การปฏิบัติที่ 2 หน่วยข่าวความมั่นคงจังหวัดยโสธร ได้ทำการเชิญนายนิพนธ์สมสะอาด ประธานโครงการไทยสามัคคีจังหวัดยโสธร และนายวิชนุพงศ์ศรีหิน เลขานุการชมรม เพื่อประชุมชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการในพื้นที่จังหวัดยโสธร เบื้องต้นหน่วยงานความมั่นคงได้ชี้แจงข้อกฎหมาย ซึ่งหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาด ทางกลุ่มทำความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตามได้ในเรื่องขอให้แก้ไขชื่อโครงการดังกล่าว และขอให้กลุ่มแก้ไขโครงการเป็นไทยสามัคคี ข้อพิจารณาและแนวโน้ม คาดการณ์ว่ากลุ่มจะดำเนินการจัดกิจกรรมต่อไป โดยจะรวบรวมสมาชิกให้มากขึ้น เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เครือข่ายลุ่มน้ำชีตอนล่างจังหวัดยโสธร ผู้ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนร้อยเอ็ด เขื่อนยโสธรพนมไพร นำโดยนายนิมิตธารพันธ์ แกนนำกลุ่ม พร้อมสมาชิกประมาณ 20 คน นายสิริศักดิ์สะดวก ที่ปรึกษาผู้ประสานงานผู้พิทักษ์สิทธิการจัดการทรัพยากรชุมชนลุ่มน้ำชีตอนล่าง เข้าร่วมกิจกรรมบวชแม่น้ำชีครั้งที่ 2 จัดขึ้นโดยเครือข่ายลุ่มน้ำชีตอนล่างจังหวัดร้อยเอ็ด ณ วัดบ้านอีโกม ตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้แทนชาวบ้านเข้าร่วม 100 คน พร้อมเรียกร้องให้กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งรีบแก้ไขปัญหาเขื่อนน้ำชีภายในต้นเดือนมิถุนายนนี้ โดยพูดถึงปัญหาของเครือข่ายชาวบ้านลุ่มน้ำชีตอนล่างที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของรัฐ คือโครงการโขงชีมูลเดิมนั้น ได้ทำให้เครือข่ายชาวบ้านลุ่มน้ำชีตอนล่างจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดยโสธรต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเพื่อให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลากว่า 13 ปีแล้ว โดยเฉพาะเขื่อนร้อยเอ็ด เขื่อนยโสธรพนมไพรที่ปัจจุบันยังอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหา แต่ยังไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ข้อพิจารณาและแนวโน้มภายในเดือนมิถุนายน 2565 หากไม่มีความคืบหน้าตามข้อเรียกร้องของกลุ่ม คาดว่าจะเดินทางไปที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดยโสธรต่อไป ด้านสำนักงานนโยบายและแผน นายชลธียังตรง ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรครั้งที่ 1/2565 2565 ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรจำนวน 40 คน และกำลังพลบรรจุในสายงานกอรมนจังหวัดยโสธรเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ศูนย์การปฏิบัติที่ 4 ลงพื้นที่จัดกิจกรรมการมุ่งส่งเสริมประสิทธิภาพ ทักษะ และการปฏิบัติภาคสนามจำนวน 1 รุ่น รุ่นละ 20 คน เพื่อมุ่งเสริมสร้างประสิทธิภาพทักษะ และการปฏิบัติภาคสนามแก่เยาวชน และประชาชน ณ ศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านภูถ้ำพระ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ลงพื้นที่เผยแพร่ความเข้าใจที่ชัดเจน ถูกต้องในการรณรงค์ลดการเผาตอซัง ฟางข้าว และวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรในไร่นา ซึ่งก่อมลพิษทางอากาศ ฝุ่น PM 2.5 รวมถึงเพิ่มผลผลิตทั้งปริมาณและคุณภาพ ในขณะที่ดินเท่าเดิม เพิ่มรายได้ ฟื้นฟูสภาพดิน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ บ้านโนนสวาท ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร การปฏิบัติห่วงต่อไป ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 รายละเอียดตามภาพฉาย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 3 รายละเอียดตามภาพฉาย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 รายละเอียดตามภาพฉาย โครงการกำกับติดตามตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน รายละเอียดตามภาพฉาย โครงการฝึกอบรมไทยอาสาป้องกันชาติ ทสปช จะดำเนินการฝึกอบรมภายในวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายน 2565 หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารของกอรมนจังหวัดยโสธร การพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารของกอรมนจังหวัด พคบจังหวัด สามารถฝึกอบรมได้ครบตามแผนที่กำหนดจำนวน 9 รุ่น ช่วงเวลาการฝึกอบรมเดือนตุลาคม 2564 ถึงมิถุนายน 2565 โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการบริษัท หจก และผู้นำมวลชนในพื้นที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอสรุปผลการปฏิบัติงานเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้